สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำน้ำพริกหวานนะคะ น้ำพริกหวานสะเดานะ กินกับสะเดานะ เพราะว่าช่วงนี้นี่สะเดาออกเยอะมาก ก็เลยจะกินตามผักตามฤดูกาลนะคะ จะเป็นสะเดานะ อันนี้เราจะทำเป็นสะเดาหวานนะคะ ก็จะทำเป็นแบบเออง่ายๆสไตล์บ้านๆก็แล้วกันนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวทำเอ่อน้ำพริกหวานก่อนนะคะ ก็พอดีอันนี้ไม่มีหอมแดงนะคะ พอดีหอมแดงหมดก็เลยจำเป็นต้องใช้กระเทียม กระเทียมแทนไอ้นี่เดี๋ยวจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ แล้วถึงจะเคี่ยว น้ำตาลนะคะ เอาเป็นแบบง่ายๆเนาะบ้านๆ ก่อนนี้จะใส่กุ้งด้วยนะ อันนี้เป็นกุ้งแห้งนะคะ แต่ว่าเก็บไว้นานนี่มันจะเป็นกลายเป็นกุ้งป่นไปแล้วนะคะ จะเป็นกุ้งแห้งใส่กุ้งแห้งไปด้วย ก็เดี๋ยวเจียวกระเทียมให้มัน ให้มันเหลืองนิดนึงนะ ให้มันหอม จริงๆต้องใช้หอมแดงอะนะคะ แต่พอดีหอมแดงหมด เอาเป็นกระเทียมเจียวก็แล้วกันเนาะ แล้วก็เอากุ้งลงไปผัดเลย ให้กุ้งมัน สุกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้ น้ำพริกเผานะคะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกเผานะคะ ซื้อเป็นแบบน้ำพริกเผาแบบละเอียดนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ให้หมดเลย ก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ หมดเลย ข้นไปนิดนึงนะคะ เติมน้ำหน่อย เราจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ มันเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็ถ้าชอบหวานก็ใส่ลงไปเยอะหน่อยก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกหวานนะก็เลยจะใส่เยอะหน่อย แล้วก็ชอบหวานด้วยโดยส่วนตัวนะคะ คนไปไหนอะ อันนี้เอ่อน้ำพริกเผาจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ ถ้าต้องการความเผ็ดก็เติมพริกไปเลยค่ะ อันนี้ใส่พริกป่นไปด้วยนะคะ ชอบเผ็ดหน่อยเอา สองช้อนประมาณนี้ แล้วก็เติมน้ำปลา ก็กะพอประมาณนะเนาะเรา ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวเค็มไป ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำพริกหวานนะคะพริกสะเดาหวาน ก็ข้นหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะไปลวกจะไปลวกสะเดากันต่อนะเดี๋ยวนี้จะตักใส่ถ้วยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปลวกสะเดากันต่อนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็จะมาลวกสะเดากันแล้วนะคะอันนี้ต้มน้ำไปเรียบร้อยนะคะน้ำร้อนนะคะ ก็เทลวก ไปเลย เราไม่ต้องลวกนานนะคะก็ลวกแค่มันสลดสลดนะคะ เพราะถ้าลวกนานเลยมันจะไม่อร่อย เหลือไว้ตอนเช้า <laughs> ไออีกกำหนึ่งนะคะ อันเดียวตอนเช้าค่อยลวก
อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เอาไว้สักประมาณเอ่อ ประมาณสักหนึ่งนาทีก็ได้เนาะ ให้มันสลดสลดหน่อยนึง แต่นี่มันเป็นสะเดาหวานนะเนี่ย ลองกินแล้วไม่ไม่มีรสขมเลยนะ สะเดาเนี่ยจืด สะเดาจืด <laughs> ไม่ใช่สะเดาหวาน พูดผิด ก็เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เอาน้ำเย็นธรรมดาเนี่ยค่ะ น้ำ เอ่อ อุณหภูมิปกติห้องเนี่ยค่ะ เราจะเทน้ำนี่ออกแล้วก็ เอ่อ น้ำเย็นนะคะ ใส่เลย ให้มัน ให้มัน เอ่อ หยุด เอ่อ สุกนะคะ ค่ะ อันนี้ประมาณนี้เนาะ สุกแล้วล่ะ เดี๋ยวไปเอา น้ำร้อน นอกน้ำ เอ้ย น้ำร้อนออกแล้วก็เทน้ำเย็นใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เทแค่น้ำร้อนออกนะคะ แล้วก็ ใช้น้ำธรรมดาของเราเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใช้น้ำจาก จากซิงค์เลยนะคะ จาก จากก๊อกน้ำเลยนะคะ ล้างนะคะ แล้วก็มันก็จะไม่มีความร้อนแล้วนะคะ พอมันสุกแล้วพอดีนะคะ ก็กินคู่กับน้ำพริกสะเดานะคะ นี่ค่ะ ก็ตกแต่งหน้านิดหน่อยนะคะ กระเทียมเจียวกับ เอ่อ ผักชีนะคะ รู้สึกคุ้นๆเหมือน เหมือนน้ำจิ้มมะขามเนาะ <laughs> แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะ คือหน้าตาจะคล้ายๆนะ แต่อันนี้คือเราทำกินกับพริกสะเดานะคะ อืมค่ะ พริกหวานสะเดาค่ะ ก็ อันนี้ก็เป็นคลิปแบบง่ายๆเนาะ ทำอาหารแบบง่ายๆเนาะ พื้นๆบ้านนะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยน้ำมันมาก